อ่าคอนเสิร์ตของเฮาบ่ว่าสิเป็นหมอร้องหมอลำอ่านักร้องหมอลำเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอชั้นแนวหน้าหลายท่านกันเลยนะคะแล้วก็ช้างเผือกที่อยู่ในป่าเราก็นำขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ เยอะแยะมากมายบ่ว่าสิเป็นเอ่ยหน่อยเดือนเพชรอำนวยพรรุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะคะแล้วก็
พาโถ พูดนะ ลุงฟ้า
หลาย ลุงฟ้ากุลาชัยนะคะพี่เอพจนาพี่โอพจนานะคะหลากหลายท่านนะคะหลากหลายศิลปินเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่น แม่นลูกหลาน
นะคะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวกับไทยบ้านทีวีทีวีของคนไทยบ้านจานดำ พี เอส ไอ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ประเทศทั่วโลกเนาะนะคะหกสิบห้า หกสิบเก้า แปดสิบสามนะคะเกตเพชรนะคะดูดีทุกวัยประทับใจมายาวนานสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ
ค่ะ
กับหมอลำไทยของเฮาเนาะ
เมน
ลำกรประยุกต์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ลำซิ่งลำกรลำเดินทำนองขอนแก่นนะคะมีหลายเรื่องหลายเล่าเบิ่งได้มองนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับไทยบ้านทีวีทีวีของ
ค่ะ คนไทยบ้านนะคะส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะของความเป็นอีสานบ้านเฮาและก็ฝากไปยังพี่น้องทางสปปลาวนำนะคะ
คนไทยบ้านค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่ต่อไปนะคะเป็นคู่หยุดโลกหมอลำซิ่งอีกคู่ที่หนึ่งนะคะ
หยุดโลกต้องเอิ้นขึ้นมาซะก่อน
โอ้โห
นะคะเอิ้นขึ้นมาเว้าก่อนป้าโธ่
เมียนลุ้นก่อนนะคะเชิญเลยนะคะลูกหลาจ้า
อีกผู้หนึ่งนี่ลากฐานมันคงขนาดเลยนะคะอืมนะคะ
เมียน
นะคะ
เชิญเลยนะคะศิลปินทั้งสองนะคะทั้งสองนี่นะคะเป็นมาพบกันในงานนี้แหละนะคะ
บ่ต้องจูงดอกเท่าเจ้าบ่ต้องไปจูงเขา
คัน
มันเอะ
คันมาจูงผมสิบ่มีครูล่ำเด้ครับ
ฮะ
คันมาจูงผมบ่มีครูล่ำเด้
บ่ล่ำก็สร้างเถอะ
ว่าหนึ่งหันขนาดซ้อมเนี่ยเกียร์ดินเกียร์หญ้าไปสองรอบครับผม
<laughs> เป็นหยัง
แค่ซ้อม
ฮะ
เพิ่นซ้อมความแข็งแรงของเวทีครับผม นี่
<laughs>
อ๋อรุ่นนี้หน้าตาคือพี่นั่งโตโดย
พี่นะเพื่อนใดคนที่เท่าใดคะ
ฮะ ฮะ
คนที่เท่าใด
กับพี่นั่งโตน่ะล่ะ
แม่อันสิว่าเล่าเถ่าแม่นบ่ครับ
บ่
ฮะ
คือจังใดก่อ
บอเขาบ่เท่าหรอกรุ่นนี้บ่
เอาเต้
บ่แม่นเรามีอ
มีเท่า
อ๋อ
ดูต
สวยสด
อ๋อหน้าตาคล้ายคลึงกัน
เออ คล้ายคลึงในเมื่อสิบ
อืม
ครับผม
ปี
ว่าน่ะ
นะ
ครับพี่น้องครับก่อนอื่นสมบูรณ์ปากไฟขอครับสวัสดีพี่น้องเฮาสกอนเนาะนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แฟนเพลงนะครับไทยบ้านทีวีนะครับฝากเนื้อฝากตัว
ค่ะ
เมน
กันแล้วกันนะครับ
อ่า
น้องไก่อุไรพรค่ะ
ไก่
อุไรพร
อย่าเอิ้นเจ้าของว่าน้อง
วะอะไร
เบิ่งแน่ผู้น่ะ
เจ
น้องครับผม
เจ เจไก่อุไรพรเสียงทองค่ะ
พี่
โอเค
พูนนะ
ลาลูกกก
ผ่าน
ผ่านเลยนะเนี่ย
ผ่านบ่ค่ะ
สาวงามมาจากไสก่อนครับนี่
ผ่าน
อันนี้สาวงามสาวหมันจากกาฬสินธุ์ค่ะ
สาวมันจากกาฬสินธุ์หมดเลยครับ
ฮัตโท
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำ
ดินดำน้ำซุ่ม
แมน
ซุ้ม
แมน
ค่ะคันบ่หมันบ่กล้ามาดอกค่ะ
พูนนะ
เบิ่งหุ่นโลด
ได้ยินแต่เขาซาเขาลือเป็นหมอลำใหญ่หมอลำโตว่าสัน
ค่ะ
<laughs> สาวา
เพิ่นซาวา
โอ้
ใหญ่สมสาสมลือบ่ครับ
มือนี่ นี่ละอยากเห็นลีลามือนี่ละ
นะคะ
ครั้งแรกคือกัน
วันนี้นะคะกับนะคะไทยบ้านทีวีทีวีของคนไทยบ้านเฮาเนาะ
แมนค่ะลูก
นะคะนำศิลปินเยอะแยะมากมายเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหน้าที่อันมีค่านะคะเฮานะคะยกนะคะเวทีให้เลยได้สมบูรณ์เด้ออันเบิ้
แมนค่ะลูกหล่ะ
ขอบคุณครับ
งบอกไฟเจ้าได้จักบัง
ผมในสามบังครับผมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระ
โอ้
ค่ะ
อีหงางมาสิมาเอาอยู่นี่แหละครับ
โอ้ โอ้ยขนาดเลยสมบูรณ์เท่านี้
โอ้ยเนาะ นะคะพระอีหงางไปน้ำกันก็เลยเสียได้เบิ่งน้ำกัน
นะคะ
มงคลสตูดิโอเห็นจากบังคะโอ้สี่บังโอ้
เห็นสี่
สาย
สี่
สายสี่ตัวนี้
สี่ก้นเสา
สายสี
ตัวข่อยสายสาม
อ่ะ
ค่ะ
โอ้เนาะหาหยังเกาะแม่นอยู่บ่วดโอ้ยเนาะแม่นอยู่บ่อดเห็นน้ำเขาบ่อดเห็นบังเดียวเดียวเห็นน้ำเขาอยู่บ่ลูกบังเดียวโอ้ยไอ้เติ้ลจะเห็นบ่บังเดียว
ผมหูแล้วครับมันเห็นบางใดเห็นบางเดียว
เออ
มันเห็นบางเอาแขนแอวไปบอกอาจารย์
แนว
ค่ะ
แล้วก็ทีมนักดนตรี
วันนี้นะคะมวลมวลเขาสีระบายสีให้เจ้างามๆกับซุ้มนั่นเด้อหันเด้อ
ค่ะ
แน่นอน
นาง
แมน
ครับ
อยู่หันเด้อสมบูรณ์เด้อ
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อครับ
เบ้าดีๆเด้อ เบ้าดีๆเด้อ
ก็เป็นหยังครับผมฝากเนื้อฝากตัวก็เพิ่นแล้ว
เออคันเบ้าว่าดีเขาย้อมสีแดงให้เจ้าได้ซุ้มนิ่มมันสำคัญแท้เด้
ค่ะ
อ่าแม่นแม่นบ่แม่นใหญ่
แมนค่ะ
ครับผม
บางเทื่อมันสิย้อมสีมาหมองตาเป็นเบาๆลบบางเทื่อมันตัดกำลังพวกเขาปิดไม้เขาเลยดี
อันอันนี้เอิ้นขายกันแม่นบ่ครับ
บ่
เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพร้อมแล้วค่ะที่จะพบกับสุดยอดหมอลำซิ่งนะคะชื่อดังของเมืองไทยอีกท่านหนึ่งนะคะสมบูรณ์ปากไฟและน้องไก่วรายุทธค่ะ
อ่ะ ค่ะ โอ้ย
ไก่อุไรพรครับอันนี้คือมุกแม่นบ่ครับผม
ขอโทษค่ะ
เราลืม
ไปแล้ว
ออกซื้อเป็นนั่งจากของเซย
เชิญค่ะ
เอาค่ะ
ขอบคุณครับก่อนอื่นครับพี่น้องครับต้องกราบสวัสดีอยังเป็นทางการในเทนึงครับสมบูรณ์ปากไฟมณีเดินทางมาจากอำเภอย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามมณีข่วงคูข่วงแข็งมากันกับน้องไก่อุไรพรสาวจากไสกลาบ้างหนึ่งหัน
กาฬสินธุ์ค่ะ
จากกาฬสินธุ์
สาวจากเมืองน้ำดำค่ะ
ครับผมจากกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
เมืองดินดำน้ำซุม
ปากกลมบอนคือแขกแกงหางสาวเมืองของไงตัวนี้
ค่ะ แมนค่ะ เมืองของใหญ่
เอาจังสี่สันเนาะพี่น้องเนาะมาพอสาวเมืองของใหญ่ให้แปลงร่างแซกันสักวันพี่น้องแปลงร่างแซกันผู้ขาสิเป็นพระเอกให้เปิ้นเป็นนางเอก
เอาคือผ้าแปลงตะเว้น
ฮะมันก็ต้องแปลงร่างแซกันตัวคันคันว่าแปลงร่างนี่เปิ้นสิเอิญมาแนวอื่น
จ้ะ อ๋อตีอ๋อแปลกกับแปลง
อันนี้ให้เป็นนางเอกผู้ขาสิเป็นพระเอกนะครับผมให้เป็นอ่านางลีลาวดีผู้ขาสิเป็นเรวตะ
ปาโท
โอเคนะเถ่าเนาะ
โอเค
อาจารย์ล่องจีบผู้สาวจากเพลงกันนะ
เอาจริงด้า
เอาจริง
สมบทสมบัติ
สมบทสมบาท
ตกบทใดก็ต้องเฮ็ดให้มันถึงศีล
นะครับผมต้องทำให้สมจริง
เออต้องถึงศีล <coughs> เสียด
เอาเป้าเรียนทอนนักดนตรีจะได้กอดผู้สาวนี่ก็ได้
มือนี่คือสิกินข้าวแซ่บนอนหลับแต่เนาะข่อย แต่แต่กินบ่แซ่บนอนบ่หลับก็ซ้ำนี่ละไป
แม่นบ่ แต่ขนาดกินบ่แซ่บกับซ้ำนี่บ่แม่นด่าผัวหลายล่มเขาท้องแต่ละ
บ่บ่ได้ด่าจักเที่ยอืมคันบ่บ่ได้ด่าคันว่าบ่ถึงใจตบกกหูเลย
บ่ได้ด่าเลย โอเคนะครับเรียกว่าตาพร้อมครับผม
ลีลา
ลีลาวดีจ๋าเขาเลี้ยงเราได้ละ ลีลาวดีจ๋า
จ๋า
โอ้ย ธรรมดาลาลาไอ้บ่ดาบหน้ามามันก็เลยสม จำคำมั่นสัญญาที่บอกกับไอ้ไว้เดี๋ยวบ่นอ
จำได้จำได้เบิดนั่นล่ะ โอ้ย
อาจารย์ตัวข่อยเด็กเกินเลี้ยงล่ะเด้อ เลวตาฮักนาลีลาวดีได้อย่าเอาสังท่องลองใจตัวข่อยเด้ โอ้แสดงว่าเปิดตัวนักดนตรีว่าถือใจเพื่อนมันว่าครับเสียงปรบมือให้กับทีมงานอาจารย์นักดนตรี ล็อกอย่างก่อนเหรอ ล็อกแล้วโลด เพราะตอนไหนใส่ปากได้ได้ได้เนาะบ่บ่ได้ใส่เนาะ บ่เป็นอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นการแสดงนะครับผมถือว่าเป็นการแสดง
อืม
ขันสมบูรณ์กับไก่ไปใส่ความพร้อมปุ๊บปั๊บนี่บ่มีครับ
กสิ แมนค่ะ
มันต้องเป็นสิตัวจริงมาเองเจ้าหน้าที่ตัวสิลืมเพลงตอนแต่เบิ่งโลบเสีย
คันบ่ลืมแสดงว่าบ่แมนอุไรพร
บ่แม่นตัวจริง
กับสมบูรณ์
ถือว่าตัวปลอม
ครับ
ฝากตอนพี่น้องเฮากันแล้วกันครับกับผลงานเพลงนี้ครับผมฟังนางเอกไก่วไลพรกับพระเอกสมบูรณ์ครับกอมจันทร์ผลงานเพลงครับเลวตะฮักนาลีลาวดีวสันเป็นนางเอกเด้อเถ่าเด้อ
พระเอก
ลาวดีจ๋า
พระเอกคือรอ
เอาก็รอแล้วเนาะเป็นพระเอกผู้ใหญ่ไปสิเป็นพระเอกเนาะ
เนี่ย
จำคำมั่นสัญญาที่ให้เฮาบอกกันได้บ่ล่ะ
จำได้จำได้เบิดนั่นล่ะ
คันว่าจำได้เมื่อนั้นเฮาบอกกันอยู่หม่องใดเอา เอาบอกกันอยู่หม่องใด
หน้าห้องน้ำวัด
โอ้ยหน้าห้องน้ำมัดเจ้าคือจำได้เฮ้ยว่าไงหอมจะบานนั่นล่ะ
กับ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้มาว่าดีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป่าหอมตะเวนไหล จักหน่อยจังหอม
สะอ่อน
อย่ามายิ้มใส่ร้ายเพราะใจกูสลายว่ะ
อย่าไปไก่ไรนางเอกจะมานี่มา ไก่สินาหนาวหรือจะไปยุกไก่กันไรสู
อย่ามาใกล้แล้วกูเขินห่วย
อีลี ลีลาวดีน้องหักอายบอ
กะหักคือกัน
บอกอีหลีเด้อ
ละเนาะคันน้องบ่หักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาแล้วว่าตา
เอากับคนมันหักนะ
อย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
พันเว้าจังสัน ก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง
ไอลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
เฮ็ดได้เหมือนบ่ หอมแก้มอายได้บ่
ไอ้กะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
ก็สุกแห้ง เห็นบ่ละเจ้าบากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดหายน้อยเดียวก็บ่ได้
หากอยู่อยากอายแหม น้องสิหอมก็ได้
น้อยเดียวเนาะ
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
อีหลีเด้ เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายนำพี่
อายหักเจ้าอีหล
อีลิแต่
ี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม
เอาบ่ได้ยินเตลา
เรวัดหักไผ่ว่า
ตั้งใจฟังเด้อ
เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวด
ยับีเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวด
โอ้ ความรักคือรุนแรงแต่ว่า
ี ฟัง ชื่อเรวตา ข่อยย่านเจ้าบ่ฟังเนาะ
ลาแขนอายุพี่แม่มาลามยังหูเพีย
เอาย่านบ่ฟังแหม
โอยานมาฟัง
เออ
เฮ้ยจะไม่ก็ยังมาหยอกดีขึ้นเก่าเนาะจากของเนาะ
ตั้งใจ คนหยอกเนาะ
คนอีหยังมันคือหยอกความรักมารุนแรงเออ
จะเป็นรอจะจะเป็นรอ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 เนาะตาหัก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 เนาะ
โอ้ยมันแมนบ่ล่ะ
บ่เคยเห็นคนรอปานนี้จักเชียหาขวบเลย ว่าสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นหาย
เอาคนมันหักไหมเนาะ
น้องกะหักอายยอมตายนำพี่
อายหักเจ้าอีหลี
เตี้ย
ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผ่
วันนี้เว้าข้างซ้ายเนาะ
เว้าไหมเดี๋ยวนี้เว้าเว้าเว้า
ตั้งใจฟังเด้อ
อืมอืมตั้ง
อายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามา
โหด
มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
โอ้น้ำท่วมโดนมาเขาขึ้นเอา
ชื่อเรวตา
นะ อุไรพร ทางกาฬสินธุ์น้ำกระท่วมยุติลา ก็ยังตึกกินเข่าเนา
ท่วมเป็นบางมอง
อ๋อท่วมเป็นบางมองท่วมแต่หมอมันคุมมันมาละ
แต่ว่าเขาเขาอยู่หน้าข่อยนี่ท่วมมาท่วมกันเอา หากตายวัด
โอ้ยเสียงประมือให้นางเอกไงผมนะครับพี่น้องอยู่ทางบ้านในเบื้องแล้วว่าต้องตกใจนะครับถือว่าเป็นการแสดงแต่ว่าอาจจะเกินจริงไปน้อยนึง เอาสวดให้นางเอกนะครับผมและกับผู้กาสมบูรณ์ปากไปครับพี่น้องปากไปในหัวความใจของพี่ของน้องมื่อนี้ครับทีมงานไทยบ้านทีวีครับพี่น้องช่องแปดสิบสามช่องหกสิบเก้าและก็ช่องหกสิบห้าของเฮาพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากทางซองมอบให้พี่ให้น้องเฮากันแล้วกันนะครับ